เคยนึกภาพกันไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราไปดวงจันทร์ได้ง่ายๆ เหมือนบินไปเที่ยวต่างประเทศ มันจะเป็นยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาดูเรื่องราวที่จินตนาการถึงอนาคตแบบนั้นกัน อนาคตที่การไปอวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เอาละครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นแบบไม่ต้องปูอะไรมากเลย เสียงนี้ดังก้องเข้ามาในหูฟังทันที พาเราวาร์ปเข้าไปนั่งอยู่ในห้องนักบินเลยครับ ในวินาทีที่แบบหัวใจเต้นรัวที่สุดของการเดินทางทั้งหมด ใช่แล้วครับ การนับถอยหลังเพื่อทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ในรูปแบบใหม่ ที่จะมาเปลี่ยนนิยามคำว่าท่องอวกาศที่เราเคยรู้จักไปเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันสี่สิบเก้า ครับ อืม เป็นอนาคตที่ก็ไม่ได้ไกลตัวเรามากนักใช่ไหมครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า เอาล่ะ มาทำความรู้จักกับคนที่จะพาเราไปทริปนี้กันดีกว่าครับ เธอชื่ออลิส เป็นนักบินอวกาศชาวไทย อายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเอง และที่สำคัญ เธอคือหนึ่งในผู้โดยสารของเที่ยวบินท่องเที่ยวดวงจันทร์นี่แหละครับ เราจะได้เห็นทุกอย่างผ่านสายตาของเธอเลย จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือความแตกต่างครับ คือมันคนละเรื่องกับภารกิจสมัยอพอลโลเลยนะ สมัยก่อนนู้นคือ โอ้โห เสี่ยงตาย เป็นภารกิจระดับชาติ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นการเดินทางส่วนตัวที่เน้นความปลอดภัย ใคร ๆ ก็ไปได้ มันคือการเปลี่ยนจากการสำรวจที่เดิมพันด้วยชีวิต มาเป็นการท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วคำถามคือ อะไรแหละที่ทำให้การเดินทางมันเร็วขนาดนี้ นี่เลยครับ กุญแจสำคัญ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ไอออน พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นระบบขับเคลื่อนที่แบบโคตรจะมีประสิทธิภาพเลย มันใช้ไฟฟ้าไปเร่งอนุภาคไอออน ให้เกิดเป็นแรงขับแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผลก็คือมันลดทั้งเวลาเดินทาง แล้วก็ลดการใช้เชื้อเพลิงไปได้แบบมหาศาลเลย นี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลย และผลลัพธ์ของเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยนะ มันน่าทึ่งมากครับ แค่ ยี่สิบ ชั่วโมง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เดินทางไปถึงดวงจันทร์ได้ในเวลาไม่ถึงวันเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ พอไปถึงแล้วได้มองย้อนกลับมาคำพูดแรกที่หลุดออกมาจากปากของอลิสก็คือ โอ้ สวยงามมาก เป็นคำสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ แต่ว่ามันอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกแบบ ทึ่ง ตะลึง และก็ประทับใจสุดๆ กับภาพที่น้อยคนนักบนโลกจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง โอเคครับ มาถึงดวงจันทร์กันแล้ว แล้วประสบการณ์บนพื้นผิวดวงจันทร์ล่ะ มันจะสุดยอดขนาดไหน จะสร้างความทรงจำที่ไม่มีวันลืมได้ยังไง เราไปดูกันต่อเลย ยานอวกาศเนี่ยเขาลงจอดแบบนิ่มๆเลยครับ ใกล้กับจุดประวัติศาสตร์ที่ยานอพอลโล สิบเอ็ด เคยลงจอดไว้ในอดีต มันเหมือนการเชื่อมโยงการเดินทางยุคใหม่ เข้ากับรอยเท้าแรกของผู้บุกเบิกในวันนั้นเลยนะครับ เป็นการให้เกียรติประวัติศาสตร์แบบสุดๆ ไปเลย แล้วพอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่แทนที่จะเห็นดวงจันทร์ กลับเห็นโลกของเราแทน ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่เป็นบ้านของเรา ลอยเด่นเป็นวงกลมสีฟ้าสลับขาว สวยงามมากๆ อยู่ท่ามกลางความมืดมิดของอวกาศ โอ้โห มันเป็นภาพที่ทำให้รู้สึกทั้งผูกพันกับบ้าน แล้วก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลไปพร้อม ๆ กันเลย แค่เลขตัวเดียว เลข หก ก็อธิบายความรู้สึกสุดมหัศจรรย์ของการอยู่บนดวงจันทร์ได้แล้วครับ เพราะอะไรล่ะเหรอครับ เพราะแรงโน้มถ่วงที่นี่มันน้อยกว่าบนโลกถึง หก เท่า ทุกอย่างมันจะเบาไปหมดเลย และพอแรงโน้มถ่วงน้อยลงเนี่ย การเดินเล่นบนดวงจันทร์มันเลยกลายเป็นเรื่องที่สนุกสุดๆ ไปเลยครับ มันเหมือนเราได้เล่นสนุกมากกว่าเดินธรรมดาอีกนะ คือกระโดดทีนึงตัวก็จะลอยขึ้นเบาๆช้าๆ เป็น feeling ที่แบบหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วจริง ๆ และแน่นอนครับ มาถึงดวงจันทร์ทั้งที กิจกรรมของนักท่องเที่ยวก็ต้องมาเต็ม ตั้งแต่เก็บเศษหินบนดวงจันทร์กลับไปเป็นของที่ระลึก ไปจนถึงกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลย ถ่ายเซลฟี่ แต่ฉากหลังไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฉากหลังคือดาวเคราะห์โลกทั้งใบ นี่แหละครับคือภาพที่บอกเราชัดๆเลยว่า การเดินทางที่เคยยิ่งใหญ่ระดับมนุษยชาติ ตอนนี้มันกลายเป็นทริปท่องเที่ยวที่ใครๆก็ไปได้แล้ว เอาละครับ หลังจากได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษแล้ว ก็ถึงเวลากลับบ้าน กลับสู่โลกของเรากัน มาดูกันครับว่าการเดินทางกลับครั้งนี้ มันได้ทิ้งมุมมองอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับอนาคตไว้บ้าง ลองดูไทม์ไลน์ของทริปนี้สิครับ มันเร็วมากๆเลยนะ วันแรกออกเดินทางจากโลก ยังไม่ทันข้ามวันก็ถึงแล้ว วันที่ สอง ได้เดินเล่นบนดวงจันทร์ แล้ววันที่ สาม ก็กลับถึงโลกอย่างปลอดภัยแล้ว ทั้งหมดนี้ไปกลับดวงจันทร์ใช้เวลาไม่ถึง สาม วัน สุดยอดจริง ๆ และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในโลกอนาคตที่เรื่องนี้เล่าให้เราฟังเนี่ย การไปเที่ยวดวงจันทร์มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มันคือความจริงบทใหม่ที่เรียบง่าย ใครๆก็ไปได้ ไม่ใช่เรื่องที่แบบยิ่งใหญ่ไกลตัวเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วครับ พอลิสกลับมาถึงโลกเนี่ยความคิดสุดท้ายของเธอเต็มไปด้วยความหวังเลยครับ เธอมองว่าทริปนี้มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะ แต่มันคือการเปิดประตูบานใหม่ต่างหาก มันคือจุดเริ่มต้นของการสำรวจอวกาศที่ไม่มีวันสิ้นสุดของพวกเรา และเรื่องราวนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนความคิดของอลิสให้กลายเป็นคำถามที่อยากจะชวนให้ทุกคนลองคิดตามกันดูครับว่า ในเมื่อการไปดวงจันทร์มันกลายเป็นเรื่องง่ายขนาดนี้แล้ว และก้าวต่อไปล่ะครับ การเดินทางครั้งต่อไปของมนุษยชาติจะเป็นที่ไหนกัน